รถโดนชนท้าย ถ้าเจอคู่กรณีที่หัวหมอ กว่าจะเคลียร์กันลงตัวเรื่องน่าจะยาว ปัญหานี้ป้องกันได้โดยกล้องคู่หน้าหลัง DDPAI N1 Dual อันนี้เลยครับ จุดเด่นของเขาก็คือสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลัง เอาไว้ใน Memory Card อันเดียวกัน ช่วยให้เราสามารถย้อนดูคลิปได้อย่างง่าย เกิดเหตุร้ายไม่ว่าจะเป็นโดนชนท้าย หรือโดนมิจฉาชีพผู้ไม่หวังดี มีกล้องคู่หน้าหลังอันนี้เอาไว้อุ่นใจแน่นอนครับ และส่วนตัวผมชอบมากก็คือ เราสามารถดูคลิปบันทึกเหตุการณ์จากกล้องหน้าหลัง ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยครับ โดยเชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างตัวกล้องและก็มือถือดูผ่านแอป DDPAI ดาวน์โหลดคลิปลงมาใช้ก็ทำได้โคตรง่ายที่สุด แล้วยังเป็นกล้องที่ให้ความคมชัด มุมโคตรกว้าง ให้ภาพได้สวยสมจริงทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ชุดนี้เนี่ยเขาให้มา เราสามารถติดตั้งและพร้อมใช้งานได้ทันที ติดตั้งโคตรง่ายไม่ต้องไปที่ศูนย์ มาพร้อมการรับประกัน 1 ปี รีบสั่งก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันพิกัดสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าเหลือง